วัสดีครับ อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ วันนี้อยู่ท่าเรือคลองเตยน้ำท่วมทีเดียวเชียวนะครับ ตอนนี้ เราเข้ามาตาม tag นะครับ ของเราก็จะ FB นะครับ FB 17นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น FB 09นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนเพื่อน ร่วมอาชีพเราเขามารอยกตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการยกตู้นะครับ วางตู้นะนี่ยกมาแล้ว นี่นะครับ ก็ให้เรา มองปุ่มล็อกที่อยู่ใกล้กับคนขับที่สุดนะครับ พอตัวนั้นมันตรงนะฮะเราก็เดินหน้าขยับถอยหลังไป พอมันตรงเดี๋ยวมันก็จะตรงเองนะฮะมันก็จะเข้ากันหมดนะครับส่วน โยกย้ายนิดหน่อยเดี๋ยวทางคนขับชิปเตอร์เขาจัดการเองนะ นี่ ของเราต้องเดินหน้าไปนะครับ รอใบนี้เสร็จก่อน นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเขาปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะยกตัวนั้นขึ้น แล้วเราค่อยเดินหน้าไปนะครับ แล้วค่อยไปหาที่ล็อกตู้นะครับ ก่อนที่จะออกจากท่าเรือนะ เราก็ย้ายไปที่17นะครับ เราก็มองที่พื้นนะเขาทำพื้นไว้ชัดเจน 17 17นี่นะครับ ตอนนี้17นี่17เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปบอกตำแหน่งเขานะครับ ก็เอากระจกซ้ายชิดที่สุดนะฮะ ชิดที่สุด โอเค
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
ของเรานะครับอยู่3พื้นเราก็ทำอย่างนี้นะครับ3แล้วก็1นะครับ3แล้วก็1ถามว่าทำไมต้องทำนะเพราะเขาอยู่ด้านบนนะครับ ไม่สามารถมองเห็นเราได้นะ เสียงเราก็ต้องตะโกนเสียงดังหนึ่ง3กองที่3นะครับใบ พื้นนะครับ ใบที่1นับจากพื้นนะโอเคนะครับ วันนี้ได้ตู้แล้วนะครับ วันนี้เข้ามาสายๆนะครับ มาขึ้นตอนสายนะฮะเดี๋ยว เรา จะถ่ายเส้นทางที่จะไปวันนี้เราไปบางปูนะครับ ไปบางปูใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าเราจะใช้เส้นทางไหน มันก็ไปได้หลายเส้นทางนะบางปูเนาะ เดี๋ยว เราลองไปที่ซับเกตออกตอนนี้เราอยู่เทอร์มินอล2นะครับ ให้ชมบรรยากาศในท่าเรือได้หนึ่งกองตู้เยอะแยะมากมายนะครับชิปเตอร์ทำงานคึกคักนะครับ รถมาขึ้นตู้ตลอดนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจของเราก็เริ่มคึกคืนในการวงการตู้ก็เริ่มคึกคืนเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมนะ วันนี้เราอยู่กับตู้ เอเย่น SITC ก็เมื่อกี้แบตหมดไปเราออกจากเทอร์มินอล2นะครับ เราก็ถ้าเป็นในท่าเรือเขาแบ่งกันมีเทอร์มินอล1กับเทอร์มินอล2นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะ ตรงนี้ทางออก ทางออกเนี่ยฮะทำไมเขาต่อแถวฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้รถโล่งนะ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นของทางออกเทอร์มินอล1นะครับซ้ายนะ ตรงนี้นะครับแถวที่2เนี่ยเป็นทางออกทางของเทอร์มินอล2นะครับ เฉพาะรถที่มีสินค้าหรือมีตู้นะครับ ส่วนเป็นหางเปล่าก็ออกขวามือได้เลย มันจะมีช่องพิเศษสำหรับรถหางเปล่านะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เข้าท่าเรือก็ต้องมีบัตรรถบัตรคนเนี่ยนะบัตรรถ บัตรคนก็นี่นะห้อยตรงเตงอ่ะ อันนี้บางปูใกล้ๆนะครับ วันนี้บางปูใกล้ๆ เดี๋ยวจะพารีวิว พอดีเขาตามงานนะฮะก็เส้นทางก็จะเลือกใช้เป็น จริงๆเราสามารถวิ่งสายใน ผ่านช้างสามเสียน แล้วก็เข้าปากน้ำอ้อมปากน้ำออกบางปูได้เลย หรือวิ่งทางด่วนลงบางนาเข้าถนนศรีนครินทร์ตรงๆเลี่ยงเมืองปากน้ำไปเข้าบางปูได้เลยก็ได้นะครับ แต่ทางนี้เขาตามของแล้วนะฮะตอนนี้ 11 โมงจะเที่ยงแล้วเราก็ ทางเฮียก็สั่งบอกว่าให้ขึ้นทางด่วน พระราม 3กาญจนา ให้ไปวิ่งไปขึ้นฝั่งภูมิพล ต่อด้วยกาญจนาแล้วก็ ให้ไปลงที่ ศรีนครินทร์แล้วก็วิ่งเข้าไปได้เลยก็บอกว่ามันจะเร็วกว่าอาจจะอ้อมอาจจะไกลนิดนึงแต่ว่ามันจะเร็วกว่านะครับ ในช่วงนี้วันนี้รถติดด้วยนะเพราะว่าเป็น ช่วงฝนตกน้ำตกขังจากเมื่อคืนนะครับ ใครก็เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งกำลังใจนะครับฝากกด Subscribe ให้ สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง ก็รอรับชมคลิปใหม่ๆสุริยา พาบรรทุกอะไรหรือส่วนมากก็จะเป็นแต่เรื่องตู้เลยเนาะแต่ บรรทุกอะไรยังไงก็จะมีลงเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะว่าจะไล่ พอดีรถที่ใช้ส่วนตัวพอเขาซ่อมเสร็จแล้วก็จะว่าจะไล่ วิ่งหาเพื่อนๆไปหารีวิวรถคันอื่นดูบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ใช่รถแต่งซะทีเดียวนะครับสุริยาบรรทุกมาทางสายตู้เนี่ยรถแต่งจะน้อยนะครับไม่เหมือนรถดินนะแต่ก็จะไปถามเพื่อนๆว่า รถประมาณนี้รุ่นอะไรวิ่งงานยังไงรายได้ประมาณไหนนะครับถ่ายไว้สะสมไว้ให้เพื่อนๆที่ กำลังคิดจะเข้ามาในวงการนี้ได้ดูกันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูไว้เป็นความรู้นะครับ โอเค อันนั้นคือ Terminal 1เข้าออกฝั่งโน้นนะครับเรา Terminal 2นี่เลยต่อแถวไปเรื่อยๆสำหรับการขับรถบรรทุกนะครับเรื่องแถวนี้เป็นเรื่อง ใหญ่นะครับก็อะไรก็ต้องต่อแถวกัน
ยูกิเขียนกันยาชน
เฮ้ยยุกิทำไรอ้าว ห่อข้าวมากินไข่ต้มนะครับ โอเควันนี้ก็โรงเรียนก็หยุดอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาให้ไปวันหยุดวันนะ เนื่องด้วยโควิดนะครับ คันนี้ออกผิดนะ <laughs> รถเปล่ามันต้องออกทางขวานะ รถเขาออกผิด เดี๋ยวต้องจอดให้เขานิดนึง ตัวนั้นมันเป็นรถออกของรถสินค้า
อะไรเหรอ
ก็เพื่อนๆก็ลองจับเวลาดูนะว่ากี่นาทีจะขยับ1คันนะครับก็คือการทำงานเอกสารพวกนี้นะครับมันจะ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ก็ถ้ารถเยอะๆแถวยาวๆนี่ก็เอาเรื่องกันนะฮะผมเคยต่อแถวตรงเทอร์มินอลตรงนี้นะครับเคยต่อยันสว่างนะครับมารับตู้หลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ยกว่าจะได้ตู้ตีหนึ่งตีสองแล้วต่อแถวแบบนี้ต่อยันสว่างนะครับบางคันออกแทบไม่ทันนะเพราะว่าเราจะออกได้แค่8 โมงนะครับหลัง8 โมงก็คือเอกสารก็ต้องมีการเปลี่ยนเวลานะครับ พอเราล่วงเวลาหลังเที่ยงคืนมันก็จะได้ออกได้แค่เที่ยงคืนถึง8 โมง ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางเลยครับอันนี้ก็อยู่ตรง แพร่กษานะครับ ขวามือเราก็จะเป็นบิ๊กซี ซ้ายมือก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับ ไปยัง
เริ่มแล้ว
ฮะ
เริ่มแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้เราจะมาขึ้นตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคลิปนี้เรามาด้วยตู้หนักนะครับ ผมก็จะขอขึ้นเกียร์ มันได้หมดเลยนะผมขอขึ้นเกียร์1ก็แล้วกันนะครับ ขอขึ้นเกียร์ C ดีกว่าเกียร์พิเศษนะ เอาที่สบายใจมากกว่านะครับ นี่นะครับมันเป็นทางเลี้ยว แล้วก็สูงชันนะครับถ้าใครเคย มานิคมบางปูก็จะทราบนะครับ อย่าให้ชะงักนะครับตู้หนักนะครับ ชะงักนี่งานเข้าเลยนะครับเป็นถอนตอเลยนะครับมันจะ เพื่อนๆที่เขาตามมามันจะ มีปัญหานะครับโอเคนะครับก็ขึ้นเกียร์พิเศษสบายๆจริงๆส่งเกียร์2เกียร์3ก็อาจจะขึ้นได้นะครับแต่นี่คือทำให้ดู step ที่มันชัวร์ๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ